สวัสดีค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ พี่อ้อยจะเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ อ่า แล้วก็ไปที่วัดหนึ่งตอนนั้นนะคะ พี่อ้อยจะไป ถวายสังฆทาน แต่วัดเนี้ยก็อยู่ในกรุงเทพนี่เองแหละเนาะ แต่ก็อย่าไปเอ่ยชื่อวัดเลย เดี๋ยวจะมีปัญหานะคะ อ่า ใต้ พอวันนั้น <laughs> ขอโทษนะคะ พอวันนั้นเนาะ พอพอพอพี่อ้อยถวายสังฆทานกันเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะไปหาเลี้ยงอาหารปลาเนาะ เพราะว่าตามวัดต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วจะมีที่ให้เลี้ยงอาหารปลาใช่ไหมคะ ก็ ถือพอถวายสังฆทานเสร็จก็ หิ้วถุงอาหารปลาเนี่ย จะหาสระน้ำก็ถาม ถาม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 พระที่เราถวายสังฆทานใช่ไหมคะ ถามว่า หลวงพี่ที่เนี่ยมีให้อาหารปลาได้ไหม เพราะเราเห็นว่าเป็นวัดที่ ใกล้ๆกับคลองนะคะ เขาก็บอกว่า มีโยมเนี่ยเดินไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะคะ เราก็ไปเลยนะ ตอนนั้นก็ไปกันก็จะมีพี่อ้อยแล้วกับ พ่อเด็กเนาะแล้วก็ลูกอีกสองคนนะคะ ก็เดินไปด้วยกัน เดินไปเนาะพี่อ้อยก็เดิน เฮ้ยหา หาสระน้ำ หาอืม ท่าน้ำไม่เจอ นะคะ หายังไงก็หาไม่เจอ แล้วก็ เอ๊ะแล้วก็ถาม เอ๊ะ ป้าจะมีไหมเนี่ย ตรงแถวแถวนี้ตกลงว่าวัดนี้เขาจะมีที่ให้อาหารปลาไหมเราก็เจอคนคนที่เป็นเหมือนกับ เป็นเป็นคนที่อยู่ใน เดินผ่านไปผ่านมาที่เดินผ่านในวัดเนาะ พี่ก็ถามว่าข้างในเนี้ยเขามีให้อาหารปลาไหมคะ เพราะว่าเราเห็นว่าวัดเนี้ยก็ไม่ห่างจากแม่น้ำเท่าไหร่ เขาก็บอกว่ามีมีมีโยอ่าน้องน้องเดินไปตรงนี้ตรงนี้เลย แล้วก็เดินไป เดินไปก็ไม่เจออีกพอไม่เจออีก ก็เจอคนอีกแล้วพอเราถามเขาบอกอ๋อ ตรงเนี้ยท่าน้ำอ่ะเขาปิดเขาไม่ให้ว่าเขาไม่ให้ให้อาหารปลาแล้วไปตรงนี้เลยใต้ถุนกุฏิเขาว่าอย่างเงี้ยเนาะใต้ถุนกุฏิแล้วใต้ถุนศาลาเนี่ยแหละ เขาก็บอกเขาก็ชี้ไปที่ศาลาใหญ่เราก็เห็นแล้วว่ามีศาลาอยู่ข้างหน้าแต่เราดูไม่ออกว่าข้างในอ่ะจะเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เราก็เดินเดินเดินตามมือเขาที่เขาชี้ไปเนาะเดินไป พอพอเราเดินไปถึงปุ๊บ เราก็มองดูทางที่เราจะเดินลงไปให้อาหารปลามันเดินลงไปไม่ได้ เดินลงไปไม่ได้ถามว่าน้ำมีไหมมีมีน้ำ แต่ในนั้นมืดมาก มืดมากๆแล้วก็ เอายังไงอะ เราก็เอายังไงดี เราก็หันหันลีหันขวางเนาะถามถามลูกถามแฟนว่าเอ้ยเราจะให้ยังไงเนาะเพราะว่า มืดขนาดนี้แล้วเราก็มองไม่เห็นแต่ว่าถ้าถามว่าได้ยินเสียงมีปลาไหมก็คือมีเสียงปลาฮุบเพราะว่าเราอะ ลองเอาอาหารเนี่ย โยนลงไป มีเสียงปลาฮุบ เพราะว่าข้างในมืดเรามองไม่เห็นอะไรเลยเพราะมืดมากๆเพราะว่าตรงตรงกุฏิอ่ะคือคือกว้างออกไปใช่ไหมคะแล้วตรงที่เป็นเป็นแอ่งที่เป็นน้ำอ่ะก็คือจะจะอยู่ข้างใต้ข้างมาเหมือนกับ อ่าเหมือนกับเป็นบ่อกลมๆอะไรประมาณนั้นนะเนาะแต่ว่า ก็กว้างนะคะกว้าง ในระหว่างที่แบบเรากำลังกำลังอ่ะ โยนอาหารปลาลงไปข้างสุ่มอ่ะคล้ายๆแบบสุ่มอ่ะเนาะ อ่า มีปลาหรือไม่มีปลาเราเราไม่เห็นเราได้ยินแต่เสียงเราก็โยนลงไปโยนลงไปโปรยลงไปโยนลงไปอะไรประมาณนั้นอ่ะ พอสักพักใหญ่ๆ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือพี่อ้อยเห็น อ่ะเป็น เป็นดวงไฟ ค่อยๆแบบ จากลางๆนะคะลางๆเลยนะอยู่ลางๆเลยค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นแต่เป็นดวงไฟที่ เป็นสีที่ ไม่ใช่ไม่ใช่แสงสว่างไม่ใช่แสงสีแดงไม่ใช่แสงสีส้ม แต่เป็นแสงออกเขียวเหลืองๆแล้วก็เอาละสิเริ่มนี่พี่อ้อยเล่าไปพี่อ้อยก็ขนลุก เริ่มละสิ เฮ้ย เป็นกลางวันแสกๆนะคะเป็นกลางวันแสกๆแต่ ในกลางวันที่ที่พี่อ้อยบอกว่ากลางวันแสกๆตอนนั้นก็คือประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามเนี่ยเนาะ ก็คือ พระเริ่มจำวัดช่วงนั้นพระจำวัดอยู่ก็คือจะไม่มีคนเดินเลย แสงนั้นก็จะค่อยๆค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา จน คุยกันกับแฟนบอกเอาไงดี อ่ะลูกก็บอกมาม่าไม่เอาละกลับกลับมาม่ากลับกลัวมากๆไม่เอาไม่เอากลับดีกว่ากลับดีกว่า เราก็หันไปมองหน้าแฟน ปะกลับเราก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะพอบอกกลับเท่านั้นนะต่างคนก็ต่างแบบหันหลังเดินริ้วๆๆๆเลยนะคะแล้วก็โดยที่แบบ อาหารทั้งหมดเทพรวดเดียวลงไปเลยแล้วก็ กลับเลยกลับกลับออกมาเลยแล้วเชื่อไหมว่า นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้นะวัดนี้นะพี่อ้อยยังไม่เคยเข้าไปทำบุญอีกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถวายสังฆทานหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อยไม่เคยเข้าไปเลย เพราะว่าครั้งนั้นเข้าไปครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วพี่อ้อยไม่ได้กลับเข้าไปอีกเลย คือคือบอกไม่ถูกอะเนาะเพราะว่า ไม่มีใครเขาบอกว่าเอ้ยตรงนั้นมีอะไรตรงนี้มีอะไรเพียงแต่เขาให้เราเข้าไปหาเอาเองอะไรประมาณนั้นอะแล้วเราเข้าไปเจอสถานการณ์แบบเนี้ยก็คือแบบ กลัวมากๆนะคะ กลัวมากๆ ซึ่ง เราใช้ไฟแช็กส่องหรืออะไรส่องลงไป เราก็มองไม่เห็นแต่พอมีแสงค่อยๆขึ้นมาตรงนั้นแค่นั้นเองอะก็คือไม่เอาแล้วเผ่นกันดีกว่านะคะ ทั้งทั้งลูกทั้งแฟนรีบกลับขึ้นรถเลย เพราะว่า ก็กลับมาถึงก็รีบเอาน้ำล้างหน้าล้างตานะคะ ที่บ้านปลูกต้นทับทิมไว้หน้าบ้าน เอาต้นทับเอากิ่งทับทิมเนี่ย หักมาแล้วก็ใส่ขันน้ำเลยพรมหัวพรมหัวกันใหญ่เลยนะพรมกันใหญ่พรมให้ลูกพรมให้แฟนพรมให้ตัวเอง แล้วก็ล้างหน้าล้างตา ก็บอกอีกครั้งหนึ่งก็คือแบบไม่เอาอีกแล้วนะคะ จะ ไปทำบุญหรือจะไปถวายสังฆทานที่ไหน จะไปเลี้ยงอาหารปลาที่ไหน ขอเป็นที่ท่าน้ำโล่งๆ จะไม่เอาอีกแล้วที่แบบไปไปแล้วไปเจอลักษณะแบบนี้ก็คือกลัวมากๆนะคะ วัดนี้อยู่ ไม่ไกลนะคะ จากที่พี่อ้อยอยู่ตรงบ้านเก่าเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่เอ่ยชื่อวัดนะคะ ไม่อยากทำให้หลายคนตื่นแตกตื่นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะอชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากช่องอ้อยกมลรัตน์โปรคุกกิ้งนะคะ แล้วก็ช่องหลานชายช่องไฮซีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ